ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูต่ายนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้นักเรียนก็จะมาเรียนในเรื่องการอ่านในใจค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะเรียนกันนะคะ อย่างแรกก็เลย ก็คือต้องมารู้ความหมายของการอ่านในใจก่อนนะคะ ซึ่ง การอ่านในใจนะคะ เป็น บทบาทเฉพาะตัวของบุคคลที่มีจุดมุ่งหมายจะจับใจความอย่างรวดเร็ว คือรู้เรื่องเร็วและถูกต้องโดยไม่ใช้อวัยวะที่ช่วยในการออกเสียงเคลื่อนไหวเลย การอ่านในใจนะคะก็จะช่วยให้เข้าใจเนื้อความได้เร็วกว่าการอ่านออกเสียง และผู้อ่านจะรับรู้เรื่องราวแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการอ่านอย่างละเอียดนะคะ การอ่านในใจอย่างละเอียด เป็นการอ่านเพื่อศึกษาหาความรู้ ผู้อ่านนะคะ นักเรียนจะต้องมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องที่จะอ่านพอสมควรเลย อ่ะควรอ่านรายละเอียดของเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ จะทำให้มองเห็นการเชื่อมโยงระหว่างใจความสำคัญได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสองนะคะ ผู้อ่านต้องมีจุดมุ่งหมายในการอ่าน และต้องมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องที่จะอ่าน ในการอ่านนะคะ ผู้อ่านจะต้องจับใจความส่วนรวมให้ได้ว่าเป็นเรื่องอะไร เมื่ออ่านจบควรเรียบเรียงใจความสำคัญเป็นภาษาของตนเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาถึงข้อสามนะคะ ของการอ่านในใจนะคะ ก็คืออ่านอย่างรวดเร็ว ซึ่งการอ่านอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นการอ่านที่ไม่ต้องเก็บรายละเอียด แต่อ่านเพื่อให้ทราบเรื่องราวเท่านั้น นิยมใช้อ่านหนังสือประเภทบันเทิงคดี เพื่อผ่อนคลายอารมณ์นะคะ เช่น ที่นักเรียนอ่านหนังสือทั่วไปก็อย่างเช่นการอ่านนวนิยาย เรื่องสั้น นิตยสาร แล้วก็หนังสือพิมพ์ค่ะ ค่ะ ข้อสี่นะคะ การอ่านอย่างคร่าวๆนะคะ ซึ่งการอ่านอย่างคร่าวๆเนี่ยเป็นการอ่านอย่างรวดเร็ว เพื่อต้องการค้นหาคำตอบจากข้อความบางตอน การอ่านวิธีนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มี ผู้ที่มีพื้นฐานการอ่านที่ดีพอค่ะ มาดูรายละเอียดข้อห้านะคะ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของการอ่านในใจนะคะ ก็คือการอ่านเพื่อวิจารณ์นะคะการอ่านเพื่อวิจารณ์ก็คือผู้อ่านต้องใช้ประสบการณ์เดิมของตนเองให้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อทำความเข้าใจจุดมุ่งหมายของผู้เขียน การเสนอข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น หรือการใช้ความหมายโดยตรงหรือโดยนัยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะสอนความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยใน บทเรียนถัดไปหรือว่าบทเรียนข้างหน้านะคะ ว่าความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยเนี่ยคืออะไร ค่ะการอ่านในใจนะคะ ซึ่งนักเรียนได้รู้ไปแล้วทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ตอนนี้เราก็จะมารู้แนวปฏิบัติในการอ่านในใจนะคะ อ่ะการอ่านในใจนะคะ ต้องอาศัยความแม่นยำในการจับตามองดูตัวหนังสือนะคะ การเคลื่อนไหวสายตา การแบ่งช่วงวรรคตอน ซึ่งต้องฝึกให้เกิดความแม่นยำและรวดเร็ว จึงจะสามารถเก็บได้ครบทุกคำค่ะ การอ่านในใจนะคะ ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงค่ะ เพราะว่าเราจะไม่พูดถ้อยคำเหล่านี้ออกมา แต่เราจะอ่านอยู่เฉพาะในใจเท่านั้นค่ะ หรือเรียกว่าการอ่านแบบไม่ออกเสียงค่ะ การอ่านในใจนะคะ จะมีแนวปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือกวาดสายตามองตัวอักษรให้ได้ช่วงประมาณ ห้าถึงหก คำเป็นอย่างน้อยอ่ะอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือไม่ควรทำปากขมุบขมิบในการอ่าน ต้องฝึกเรื่องอัตราความเร็วของตาและสมองให้สัมพันธ์กันนะคะ สามนะคะ ไม่ควรอ่านย้อนหลังจากอ่านจบ อ่านจากทางซ้ายไปทางขวาโดยตลอด สี่นะคะ ทดสอบความเข้าใจหลังจากอ่านจบโดยใช้วิธีตั้งคำถาม สรุปเรื่องราวที่ได้อ่านไปค่ะ การพัฒนาการอ่านในใจนะคะ การอ่านในใจเนี่ยเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้เช่นเดียวกับการอ่านออกเสียงค่ะ ซึ่งนักเรียนทุกคนเนี่ยควรฝึกฝนให้ชำนาญ เพราะการอ่านหนังสือได้มากเป็นวิธีการฝึกฝนตนเอง ให้อ่านได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการฝึกการอ่านในใจนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ข้อดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง อ่านข้อความง่ายๆก่อน เอาเลือกคำที่ไม่มีคำศัพท์มาก ไม่ซับซ้อน ยาวประมาณหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือจับเวลาที่ใช้ในการอ่านข้อความนั้นๆ อ่า อย่างเช่นเราอ่านกี่นาที บทความนี้ หน้านี้เราอ่านสักห้านาทีไปก่อน หรืออาจจะเพิ่มระยะเวลาออกไปได้ตามความเหมาะสมของเนื้อหาที่อ่านนะคะ สาม ตั้งคำถามเพื่อถามตนเองเกี่ยวกับเรื่องราวหรือข้อความที่อ่าน สี่ นะคะ สำรวจตนเองว่าตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่อ่านได้มากเพียงใด ห้า อ่านข้อความนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง พยายามทำเวลาในการอ่านให้น้อยลง ข้อที่หกนะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่อ่านอีกครั้งว่าตอบได้ดีกว่าครั้งแรกหรือไม่ ถ้านักเรียนมีการฝึกอ่านในใจ ไปบ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะสามารถอ่านในใจได้คล่อง ค่ะสุดท้ายนะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ฝึกการอ่านในใจให้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าการอ่านในใจเนี่ยจะทำให้การอ่านมีจุดมุ่งหมายในการจับความอย่างถูกต้องอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีความสำคัญมากแล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ผู้ที่มีความสามารถในการอ่านในใจเนี่ยจะเข้าใจการเรียนรู้ที่อ่านได้รวดเร็วกว่าการอ่านออกเสียง ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องกังวลกับการเปล่งเสียงที่ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ คุณครูก็อยากฝาก ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ